แต่ดอกนี้สวยมากเลยครับนี่ มีดอกนี้ นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามภาษา Channel นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเก็บ เห็ดผึ้งยูคาลิปตัสหรือว่าเห็ดขมนะครับที่หลายๆคนรู้จักนะครับผมนะตอนนี้เราก็มาถึงป่าแล้วนะครับแล้วทีเนี้ยผมก็แอบเห็นละนิดนึงมีรอยคนตัดขาไปแล้วบางส่วนนะครับทีเนี้ยผมก็เลยเดินเข้ามาข้างในนะครับผมแล้วเรามาดูว่าผมเจออะไรนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเราเข้ามาเราก็มาเจอนี่นะครับ นี่ เห็ดนี้กำลังขึ้นนะเพื่อนๆนะโอ๊ยยุงก็เยอะ อ่ะดูนี่เพื่อนๆดูนี่ครับ คืออันนี้คือแบบ มันอาจจะผ่านสายตาคนไปแล้วเรามองไม่เขามองไม่เห็นนะครับ มันก็เลยได้ เหลือมาถึงตาเรานะครับ นี่นะครับ แต่ต่อผมเห็นอีกดอกนึงอยู่มุมนี้อยู่เมื่อกี้ นี่นะครับ อันนี้ดอกนึงนะครับ นะ ปกติบริเวณป่าบริเวณนี้เขาก็จะออกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดคนไม่เอาไปหมดก่อนนะครับนี่นะครับ นี่ เดี๋ยวเห็นอีกดอกนึงอยู่ตรงนี้อยู่ นี่นะครับ นี่นะครับ ทองทองขึ้นจะใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ อืม นี่นะครับ นี่นะเพื่อนๆเห็นไหม มาเจออยู่ดอกสองดอกนะครับอุ้ย โอ้ อันนี้นะครับ แล้วก็ มันยังเป็นดอกเล็กๆอยู่เพื่อนๆนี่ แสดงว่าเขายังจะต้องออกอีกอยู่สักระยะหนึ่งนะครับ นี่ครับดอกนี้เพื่อนๆ เขายังออกห่างอยู่นะครับไม่ถี่นะ ออกห่างหรือว่ามีคนเก็บไปก่อนเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆดูนี่ครับ นี่ โอ้ ถ้าปล่อยไว้แบบพรุ่งนี้คงจะดอกสวยมากนะครับ แต่เราปล่อยไม่ได้นะครับ ถ้าเราปล่อยไปนี่ก็มีคนมาเอาก่อนแน่นอนนะครับผม นี่ครับ สวยมากเลยครับ อีกดอกหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ มีดอกหนึ่งดอกนี้เอาอยู่ นี่เพื่อนๆดู เริ่มออกแล้วเนี่ยครับ เห็นไหม เฮ้ย แต่ว่ามันยังดอกเล็กไปอ่ะ เนี่ย นี่เพื่อนๆดอกเล็กๆ ดูสิ แต่ดอกนี้สวยมากเลยครับนี่ มีดอกนี้ นะครับ แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่ง นี่นะ โอ้ นี่นะครับ เพื่อนๆครับดูสิ ดอกอย่างเงี้ย โอ้ย ดูสิ ขึ้นอย่างเงี้ยไม่เอานะครับเล็กไป เนี่ยครับ ดอกไซส์นี้เยอะมากเลยเพื่อนๆ นี่ครับ ครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตัดขาแล้วก็ตัดดินออกจากเห็ดที่เราหามาวันนี้นะครับสำหรับอันนี้นะครับผมนี่คือเห็ดยูคาลิปตัสนะครับ หรือว่าเห็ดขมนะครับ เห็ดผึ้งขมนะครับสองดอกนี้คือเห็ดตะไคร้หน้าเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีดอกนี้ที่เป็นเห็ดโคนนะครับผมนี่ นี่แหละครับวันนี้นะที่ผมเข้าป่าเห็ดยูคาลิปตัสก็จะมีแต่ดอกแบบนี้เพื่อนๆมีดอกประมาณนี้ดอกเล็กมากๆนะครับคือดอกเล็กกว่านี้ก็มีนะครับแต่ว่ามันเอาไม่ได้นะครับเอามาก็ทานไม่อร่อยนะครับ แล้วก็อีกสักประมาณวันสองวันก็น่าจะประมาณนี้ได้นะครับถ้าเกิดไม่มีคนไปเก็บนะครับผมแต่ยังไงก็มีคนไปเก็บแหละเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ออกมายังมีคนเข้าไปอีกเลยนะครับผมเนี่ยแหละครับ แต่ไม่เป็นไรนะแบ่งๆกันทานไปนะครับนี่สำหรับวันนี้ได้มาแค่นี้ก็ดีแล้วนะดีใจแล้วนะครับผมเพื่อนๆอ่าได้ไปเก็บให้เพื่อนๆได้เห็นได้ดูได้ชมแล้วก็ได้หายคิดถึงกันนะครับนี่ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามภาษา Channel ด้วยนะครับสำหรับใครมีคำแนะนำดีๆก็สามารถเม้นใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
Sorry ass D J.